แม่มดครับ ตอนนี้มีเด็กสองคน บอกว่าจะมาขอพรกับแม่มดอ่ะ เขาบอกว่าถ้าใครขอพรกับแม่มด แล้วจะสมหวังจริงไหม
จริง
จริงเหรอ โอ้ ยทุกคนเอาไหมขอไหม
เอา
ขอได้นะ
ไหนใครจะมาขอพร
ใครจะขอพรเป็นคนแรกครับ นี่คนนี้เหรอ คนนี้อยากให้แม่มดช่วยอะไรอ่ะ
อยากให้หน้าสวย
อยากให้หน้าสวยแม่มดทำได้ไหม
เลย
ทำได้
เดี๋ยวแม่มดจะทำยาให้แต่ต้องไปหาวัตถุดิบก่อน
วัตถุดิบ
มีอะไรบ้างเหรอ ตุ๊กแก 1,000 ปี
โอ้โหตุ๊กแกอายุ 1,000
ไดโนเสาร์คาน
ไดโนเสาร์คาน แล้วอีกอย่างหนึ่งอะไร
ไข่งูยักษ์3 ฟอง
โอ้โห3 อย่าง
ฮะถ้าจะไปหาได้ที่ไหนอ่ะ ที่ป่าอาถรรพ์ไงล่ะ <laughs>
เฮ้ยเราจะไปป่าอาถรรพ์ได้ไหมอะ
ได้ เดี๋ยวพาพี่กันไปหนู
เหรอ โอเคครับงั้นเราไปกันเลยไปครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในป่าอาถรรพ์หรือยัง อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าใบไม้เนี่ยเป็นสีชมพูหมดเลยอะ โอ้โห แล้วอย่างแรกคืออะไรครับทุกคน
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกเหรอตุ๊กแกพันปีนะจะหาเจอไหม
เจอ
เจอนะ
แต่ตุ๊กแกพันปีมันตาแดง
ตาแดง
แต่ถ้าตุ๊กแกธรรมดามันตาขาว
อ๋อถ้าตุ๊กแกธรรมดาตาสีขาวเหรอ
ใช่
ถ้าพันปีนี่คือสีแดง อ๋อเรามีวิธีดูแล้วงั้นเราหาเลยครับไหนในป่าเนี้ยจะมีไหมอะนี่ตรงนี้มีเปล่าเนี่ยในเนี้ยมีไหม
จ้าเอ๋
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวน้องมาหาอีกทีน้องเฮ้ยนั่นไง
เอ เฮ้ยตรงนี้ไงใช่ไหม อุ้ย อุ้ยทุกคนโอ้โหกระโดดเข้าป่าเลยเหรอไหนเจอไหมอะ ไหนขอดูหน่อยอุ้ย ตาแดงไหมอะไหนดู ไหนแดงไหม
โอ้ยมันดื้อ
อุ้ยอุ้ยมันดิ้นอุ้ยมันดิ้นมันดิ้นไหนอุ้ยจับเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนีโอ้โหจับไว้จับไว้แน่นๆโอ้โหไหนมาฝากงั้นเอามาฝากอาเอฟไว้นะแล้วเราจะไปหาต่อ
ร้อยพันพันปี
โอเคต่อไปอ่ะอันที่สองคืออะไรครับ
ไดโนเสาร์พันปี
ไม่ใช่เขาบอกว่าไดโนเสาร์คาน
ไดโนเสาร์คาน
ไดโนเสาร์คานยังไงไหนคานยังไงครับ อ๋อจะต้องคานอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะงั้นเราหาเลยแสดงว่าเขาต้องอยู่แบบอยู่กับดินน่ะทุกคนทุกคนนี่หรือเปล่า
ใช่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 เลย
เนี่ยใช่ไหม
ใช่
นี่ไงไหนดูหน่อย
ไอเอฟต่อไปไปหาไข่กัน
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์คานนะครับแล้วต่อไปครับข้อที่3คืออะไรครับเราเจอแล้ว
ไข่งู
ไข่งูเหรอไหน นี่เจอแล้วตรงนี้ โอ้โห3 ฟองครบเลยดิ ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
มาแล้วไหนขอดูหน่อย อุ้ย3อย่างครบไหมแม่มดครบไหมครับ ครบโอเคเอาครับให้แม่มดเลยครับนี่3อย่างแล้วจะทำยังไงต่อครับโอ้เอาใส่นี่เหรอ แล้วก็ปรุงยา ปรุงยาโอ้
เสร็จแล้ว
อุ้ยเสร็จแล้วเหรอตอนนี้เราปรุงออกมาเป็นกล้วยอ่ะ กินเลยไหมอันนี้ให้กินเหรอแม่มด ให้กินเหรอครับ เอากินเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยกินเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้ว หุย เรากินเข้าไปแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ อ้าวเฮ้ย แม่มดทำไมเป็นอย่างนี้ อ้าว เฮ้ย
ไปขับแม่มดกัน
อย่าบอกนะว่า แม่มดหลอกเราอะถ้าได้อย่างนั้นน่ะเราแก้แค้นแม่มดกันเลยครับเอาแล้วแม่มดคนนี้หลอกแน่นอนเลย เฮ้ยไม่ใช่แม่มดนี่เอาเขาถอดวิกด้วยไปเร็วจัดการ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้ครับสแตมแล้วข้างหลังเราเป็นบ้านเหรอครับ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะ เฮ้ยทำไมบ้านสั่นนะ เฮ้ย เฮ้ยเราเห็นไม้ด้วยไม้อะไรอะสีเหลืองๆน่ะแต้มเห็นอะไรอะ
เห็นหน้าต่างอะไรก็ไม่รู้
อ้าวไหนนี่เหรออุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย
ค่ะเป็นสัตว์ประหลาด
เป็นสัตว์ประหลาดเหรอครับ โอ้โหไปเร็วไปเร็ว
พี่เอ๋ยปิดประตู
เฮ้ยเราเข้ามาแอบในนี้เหรอเอาปิดประตูแล้วโอเคเอาปิดไว้ นี่ไง นี่ไงปีศาจ ใช่ไหมเนี่ยปีศาจใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
เปิดบ้านให้ข้านะไม่งั้นข้าจะประตูไว้ไม่งั้นข้าจะพังบ้านเข้าไปแน่
คนนี้คือปีศาจเหรอ
ใช่
อุ้ยปีศาจน่ากลัวมากเลย อุ้ยเราจะทำอะไรครับปีศาจ
ข้าจะทำบ้านหลังนี้ไม่เปิดประตูให้ข้า
อ้าว เรามาดูตรงหน้าต่างหน่อย อุ้ยเป็นไงบ้างอ่ะ อุ้ยเราเห็นมือเห็นมือ อุ้ยปีศาจเขากำลังกินอะไรกันอยู่น่ะโอ้
อร่อยด้วยปีศาจ
แล้วปีศาจล่ะครับเอ้ากินอะไรครับเนี่ย กินตุ๊กแกเหรออุ้ยปีศาจกินตุ๊กแก
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวปีศาจก็มีของกินเหรอครับเนี่ย
ใช่
ปีศาจกินตุ๊กแกเหรอ
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการกินของคนน่ะเขากินอะไรกัน ไหนมาดูก่อนโอ้โหกินอะไรครับ
มาม่า
มาม่าโอ้มาม่าดิบด้วยโอ้อร่อยไหมครับ
อร่อย
โอ้นี่แล้วก็โอ้บ้านของคนจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูสินี่งั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูของกินของปีศาจกันบ้าง นี่ครับโอ้โหของกินของอันนี้ชื่ออะไรครับ
ผีปอบโอ้โห
ผีปอบโอ้โหทุกคนผีปอบกลัวไหมเนี่ย อุ้ย
ไม่กลัวหรอก
อ้าวไม่กลัวแล้ววันนี้นะครับผีปอบจะกินอะไรครับ
ว่าอยู่ในบ้านกินไส้เด็ก
กินไส้เด็กเฮ้ย
กับกินไส้คนโต
กินไส้คนโตด้วย เอาแล้วไง
อยู่ในบ้านหลังนี้
เอาแล้ว
คน
เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับ นี่ เด็กกับคนโตอยู่ในนี้ด้วย อุ้ย อุ้ยไปแล้วผีปอบลุกขึ้นแล้วครับมาแล้วเอาอุ้ย อุ้ยเปิดประตูได้ด้วยเอาอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาแล้วอุ้ยเอาแล้วครับอุ้ย ตอนนี้ผีปอบจะกินคนแล้วเอา อ้าวผีปอบไหนบอกว่าผีปอบกินไส้ไม่ใช่เหรอ อ้าวอุ้ยผีปอบกินมาม่าได้ไงครับโอ้โหอร่อยด้วย เอาละครับการกินของผีปอบครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยจกไส้แล้วจกไส้อุ้ยอุ้ยโอ้โหกินไส้เรียบร้อยกินไส้แล้วครับอุ้ยอุ้ย เป็นไงบ้างครับผีปอบอร่อยไหมครับ โอ้โหนั่นเยี่ยมด้วยโอ้โห โอ้โหสรุปตอนนี้นะครับไม่ใช่ผีปอบใช่ไหมเนี่ยคนธรรมดา สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงใครอะ ไหน อ้าวมีคนอยู่ในนี้ด้วยเหรอ โอ้โห อันนี้คือเป็นบ้านเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โหไหนดูข้างในหน่อยโอ้ โหกว้างมากทุกคน เฮ้ย แล้วพี่กันอะไรอยู่ข้างๆอ่ะ
ไก่
ข้างๆอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเมื่อกี้อะไรครับทุกคน
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด เฮ้ยจริงเหรอวันนี้ล่ะ วันนี้เจออะไรครับเมื่อกี้เนี้ยเจอผีผีหรือเปล่า โอ้โหผีแล้วมันจะมาอีกไหมอ่ะทุกคน มีไหมไหนลองดูหน่อย มีไหมมีไหม
ไม่มีฝั่งนี้ก็ไม่มี
ไหนไหน อุ้ยไม่มีไม่มี อุ้ยรอดไปเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ว่า ข้างหลังอ่ะพี่กันอะไรน่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยนั่น เฮ้ย
อุ้ยมีมือด้วย
เฮ้ยโอเคครับทุกคนถ้าอย่างนั้นน่ะเราปิดบ้านกันเลยไหม
ใช่
โอเคปิดไว้เดี๋ยวมันมีตัวอะไรเข้ามาอีกครับโอเคครับปิดประตูเลยตอนนี้อ๋อปิดแล้ว
ด้วยล็อกด้วย
ไหนครับปิดหรือยังไหนดูลองเปิดดูโอเคครับเปิดไม่ได้แล้วโอเค
<laughs> ปิดบ้านงั้นเหรอ <laughs> ถ้าไม่มีใครเปิด ฉันจะทำให้บ้านพังไปเลย <laughs> สวัสดี เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้
อุ้ยทุกคนทำไมอะหนีไหมหนีอุ้ยมาเร็วทุกคนมาเร็วมาเร็วครับเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วครับเฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อกี้มีอะไรอะ ผี ใช่ผีไหม โอ้ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผีมาบุกบ้านเราอะแต่ว่าตอนนี้ไปไหนแล้วอะ ไหนเมื่อกี้มันมาตรงบ้านเราเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยพอเราออกมาแล้วก็ไม่มีนะ
ยังไงต่อดีกว่า
อุ้ยน่ากลัวไหนเดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อย
ตุ๊กแก
ฮะไหนตุ๊กแกเหรอเฮ้ยมีตุ๊กแกได้ไงอะบ้านเราอะ อ้าว อุ้ย ตุ๊กแกตายแล้วด้วย
เดี๋ยวหนูเข้าไปในบ้านกัน
โอเคครับเข้าไปดูในบ้านเรา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย อะไรครับอะไร
ผี
ผี
เมื่อกี้หนูเข้าไปหนูเจอ
เจอผี จริงเหรอ เฮ้ย ผีเข้าไปในบ้านเราเหรอเนี่ย อ้าวเฮ้ยไหนอะเฮ้ยทุกคนเฮ้ย ของจริงพี่กันเฮ้ยเอางี้ไหมพี่กันเดี๋ยว RF เนี่ยจะจับผีออกมาเลยเอาไหมโอ้โหกลัวเหรอเอาทำไมอะ จับเลยไหมเนี่ยอุ้ยดิ้นใหญ่แล้วเอา ดิ้นใหญ่แล้วเอา
สื่อดิ
จับเลยเอาจับแล้วโอ้โหมาแล้วพี่กันมาแล้ว จับไว้จับไว้แล้วกันมันดิ้นใหญ่เลยอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ยไหนดูอุ้ยเอ้าเอเลี่ยน เฮ้ย เอเลี่ยนเนี่ย
นี่มันมนุษย์ต่างดาว
ไหน นี่ใช่เลยมนุษย์ต่างดาวครับเพื่อนๆแล้วใส่หน้ากากด้วยเนี่ย
นี่วิก
อ้าวตุ๊กแกปลอมเหรอ
ใช่
อ้าวแสดงว่ามีคนมาแกล้งเราหรือเปล่าแล้วในนี้มีใครอ่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอไหนลองเปิดดูสิ เมื่อกี้มีปีศาจออกมาจากตรงเนี้ยก็ไม่มีใครนะมีใครไหม ไหนไม่มีอ่ะ ไหนอ่ะ อ้าวนี่ใครเนี่ยอ้าว โอ้ ไม่มีครับทุกคนข้างบนก็ไม่มีนะโอ้ ใครมาครับ ไหนอ่ะ อ้าว เฮ้ยคนนี้เฮ้ยหรือว่า กัน หรือว่าเมื่อกี้คนนี้หรือเปล่าที่แกล้งเราอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหม เพิ่งมาเหรอครับคนนี้เพิ่งมาเหรออ้าว
งั้นก็ไปคลิปต่อไปกัน
คลิปต่อไปเลยนะถ้างั้นเราลาคลิปนี้ก่อนไปสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราได้แค่กดตรงลูกศรข้างล่างนี้เลยนะครับ